โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าไผ แกล้งโง่บ่ให้เจ้าลา ถืกดีนำซุอย่าง ส่วนนำซุอย่างยังมี
สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม สวัสดีพี่ๆ น้าๆ สายบันเทิงทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังคงมาทำรีวิวเกี่ยวกับ Power Amp มือ 2 สภาพสวยๆ เหมือนเดิมนะครับผม ก็มี Power Amp เข้ามาใหม่อีกหนึ่งแท่นนะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp Class D Switching ของ Entec นะครับผม D 3600 RMS ตัวนี้จะเป็นตัวไฟสีน้ำเงินนะครับผม มันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ มีไฟสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้เข้ามาใหม่หนึ่งแท่น จะเป็นตัวไฟวิ่งสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับผม เผื่อมีน้าๆ ท่านใดที่กำลังมองหา Power Amp Class D Switching น้ำหนักเบานะครับผม กำลังขับแรงๆ เอาไปใช้งานนะครับผม ขับ 18 นิ้ว ข้างละ 2 ถึง 3 ใบนะครับผม ในราคางบประหยัดเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Entec นะครับผม Entec D 3600 RMS นะครับผม สภาพด้านหน้าเครื่องนะครับ ประมาณนี้ สวยเดิมเสียงดีนะครับผม พาชมสภาพด้านในเครื่องนะครับผม นี่ สภาพด้านในเครื่องก็ประมาณนี้ครับผม Switching Class D นะครับผม น้ำหนักเบานะฮะ กำลังขับแรงๆ นี่น้าๆ ท่านใดที่กำลังหาอยู่นะครับผม สภาพด้านหลังเครื่องนะครับ สัญญาณ Input Speakon ลำโพงนะครับผม สภาพรวมๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม สำหรับ Power Amp Entec ตัวนี้นะครับผมก็เปิดราคาไว้ที่ 6,900 บาทนะครับผม ราคาคุ้มเกินตัวนะครับ ราคานี้นะฮะ ขับซับเบส 18 นิ้วข้างละ 2-3 ใบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวไฟวิ่งสีน้ำเงินนะครับ นะท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ราคาก็เปิดไว้ที่ 6,900 นะครับผม ต่อหนึ่งแท่นนะ ผม AN Studio AN Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆ ราคารากหญ้า 065 336 4269 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ